สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันก่อนเลย ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆเป็นกังวลใจกันมากที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บของทางโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ ดาวยิงทีมชาติบราซิลของเราที่มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บตั้งแต่เกมบิ๊กแมตช์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึก เอฟ เอ คัพรอบตัดเชือก นั่นทำให้เขาพลาดการลงสนามช่วยทีมในเกมถล่มเอาชนะทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมแดงเดือดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยไม่มีชื่อทั้ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและแม้กระทั่งตัวสำรองด้วย หลังเกมดังกล่าว เยอร์เก้น คล็อปป์ก็ออกมาเปิดเผยให้เราได้รับทราบกันไปแล้วว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเท้า แต่ก็ยังอาจจะมีลุ้นกลับมาลงสนามได้ทันในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันในคืนวันอาทิตย์นี้ ล่าสุดในงานแถลงข่าวก่อนเกมนัดดังกล่าว นักข่าวก็ไม่ลืมที่จะสอบถามคล็อปป์ถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมว่ามีใครมีปัญหาเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรกัน ไม่เลยผมไม่รู้นะ แต่มันไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติม คล็อปป์กล่าว สำหรับในรายของโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่นั้นเขามีแต่จะดีขึ้นและดีขึ้น มันเป็นแค่อาการบาดเจ็บที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัว เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่เขากลับมาลงสนามได้ ดังนั้นมันยังเหลือวันนี้และวันพรุ่งนี้อีกสองวัน บางทีเขาอาจจะกลับมาลงเล่นได้นะ แต่เราจะต้องรอติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิด หากตัวของทางฟีร์เมียโน่เองโอเค เขาก็จะได้มีส่วนร่วมกับทีม แต่หากไม่เราก็จะรอดูต่อไปอีกสองหรือสามวัน ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นหลังจากนั้นเขาควรจะพร้อมกลับมาลงสนามได้แล้วล่ะ ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์กันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของเขาต่อเนื่องกันไปเลย แต่เป็นการตอบกลับไปยังทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากันบ้าง เมื่อในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรากำลังขับเคี่ยวแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างสนุก เมื่อตามหลังพวกเขาเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น ขณะที่เหลือการแข่งขันอีกแค่เพียงหกนัด ขณะที่ใน เอฟ เอ คัพเราก็ผ่านพวกเขามาได้ หลังเอาชนะในเกมรอบตัดเชือกแบบสุดมัน สามประตูต่อสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว และอาจจะมีโอกาสได้เจอกันอีก หากทั้งสองทีมทะลุผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ นั่นจึงทำให้ทางกวาร์ดิโอลาออกมาเอ่ยปากชื่นชมเลยว่า บางทีลิเวอร์พูลทีมนี้อาจจะเป็นทีมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอล และน่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเผชิญหน้ามาอีกด้วย เมื่อได้รับคำชื่นชมมาเช่นนี้ ก็ทำให้คล็อปออกมาแสดงความถ่อมตนตามสไตล์ของเขา และยกย่องทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกวาร์ดิโอล่ากลับไปว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน ขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะ เป๊ป กวาร์ดิโอล่า คล็อปกล่าว ผมเองก็อยากชื่นชมพวกเขากลับไปแบบนั้นเหมือนกัน แต่พวกเขาคือทีมที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์อยู่แล้ว ผมไม่สามารถเปรียบเทียบพวกเขากับทีมเมื่อ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีก่อนได้ แต่มาตรฐานการเล่นฟุตบอลจากสิ่งที่เรารู้ในทุกวันนี้ มันทำให้พวกเขากลายมาเป็นทีมที่ดีมากๆ และผมก็ไม่รู้จักทีมไหนที่เก่งกว่าพวกเขาอีกแล้วนะ ใช่เลย พวกเราเองก็อยู่ไม่ไกลจากพวกเขา ดังนั้นเราก็เป็นทีมที่ดีเช่นเดียวกัน แต่เราจะดีได้แค่ไหนในหน้าประวัติศาสตร์นั้น เป็นเรื่องที่ต้องมาตัดสินกันในภายหลัง เราค่อยมาดูกันว่าเราจะคิดเห็นอย่างไรหลังจากนี้ เมื่อพูดถึงความสุดยอดของทีมเราและแมนเชสเตอร์ซิตี้กันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูมุมมองจากคนภายนอกถึงการลุ้นสี่แชมป์กันบ้าง เมื่อเราประเดิมแชมป์แรกของฤดูกาลนี้ไปแล้ว กับการคว้าถ้วยแชมป์คาราบาวครับ ด้วยการเอาชนะทางเชลซี ในเกมรอบชิงชนะเลิศ ในเกมที่มันระดับ ห้า ดาว ซึ่งต้องดวลกันถึงการยิงลูกจุดโทษคนสุดท้าย ขณะที่ในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพ เราก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เช่นกัน ไปพบกับทางสิงห์บลูอีกแล้ว ส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ทะลุเข้าถึงรอบตัดเชือกไปพบกับทางบียาเรอัล ในพรีเมียร์ลีกเองก็ไล่บี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างสูสี และนั่นก็ทำให้เอียนไรท์อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางอาร์เซนอลออกมาเอาใจช่วยทีมของทางเยอร์เก้น คล็อปป์ให้สร้างประวัติศาสตร์กลายมาเป็นทีมแรกของเกาะอังกฤษที่คว้าสี่แชมป์ได้ในฤดูกาลเดียว ผมเองอยากให้ลิเวอร์พูลในยุคนี้ทำมันได้สำเร็จจริงๆนะ กับการคว้าสี่แชมป์ในหนนี้กับผู้จัดการทีมคนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่แสนพิเศษมากที่ผมรู้สึกกับลิเวอร์พูลเช่นนี้ ไรท์กล่าว ผมอยากเห็นพวกเขาได้สี่แชมป์จริงๆนั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่สามารถหาทีมไหนที่จะทำได้ใกล้เคียงแบบนี้อีกแล้วมันทำให้คุณเอาใจช่วยไปกับพวกเขาให้ทำมันได้สำเร็จ สิ่งที่ผมชอบเป็นอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลณเวลานี้เลยก็คือเมื่อคุณพูดถึงมันเยอร์เก้น คล็อปเองก็ไม่ได้ปิดตายโอกาสแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะเขาเองก็ได้เปิดช่องเอาไว้เหมือนกัน นั่นเป็นเพราะว่าตัวของเขาเองก็รู้ดีว่าทีมมีความสามารถมากมายขนาดไหนนี่แหละคือสิ่งที่ผมชื่นชอบเขาเป็นคนแห่งโชคชะตาเลยนะ ผมคิดว่ามันจะมีสิ่งที่แสนพิเศษเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ หลังจากพูดถึงการลุ้นสี่แชมป์ของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้กันไปแล้วข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูแบบเฉพาะเจาะจงลงไปสำหรับการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกกันบ้าง หลังจากที่ทีมของเราถล่มเอาชนะทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาก็ทำให้ทีมของเยอร์เก้น คล็อปแซงขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางได้อยู่หนึ่งวันด้วยกัน ก่อนที่จะเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมจัดการทางไบรตันแบบขาดลอย สามประตูต่อสอง เช่นเดียวกันทำให้พวกเขาทวงตำแหน่งจ่าฝูงของตารางคืนกลับไปได้อีกครั้งโดยมีคะแนนนำหน้าทีมของเราอยู่แค่เพียงหนึ่งแต้มตามเดิม ด้านเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองก็ได้ออกมายอมรับก่อนหน้านี้ว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องคว้าชัยชนะทั้งหกเกมที่เหลือให้ได้และหากพลาดพลั้งแม้เพียงสักเกมเดียวลิเวอร์พูลก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ไปครอง ล่าสุดเวย์น รูนี่อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมายอมรับเองเลยว่าใจจริงแล้วเขาไม่อยากจะเห็นทางลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้สองทีมคู่อริคว้าแชมป์ลีก แต่เมื่อมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเขาก็อยากจะเห็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าวินจะดีกว่าแม้ในใจของเขาเองจะรู้ดีว่ามันอาจจะเป็นลิเวอร์พูลที่สามารถแซงเข้าป้ายคว้าแชมป์ไปครองได้ก็ตามที ด้วยความสัตย์จริงเลยนะผมไม่อยากจะให้พวกเขาทั้งคู่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกลูนี่ตอบแบบตรงไปตรงมาเมื่อถูกสอบถามเรื่องการแข่งขันแย่งแชมป์ในปีนี้ อย่างไรก็ตามผมคิดว่ามันอาจจะเป็นทางลิเวอร์พูลที่ทำได้สำเร็จนะ ผมคิดว่าพวกเขาดูแข็งแกร่งจริงๆในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและผมก็คิดว่าการที่พวกเขาคว้าชัยชนะในศึก เอฟ เอ คัพรอบตัดเชือกมาได้จะส่งผลกระทบต่อเรื่องนั้นเป็นแน่ ดังนั้นผมเลยคิดว่าพวกเขาจะทำมันได้แต่ผมก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นขอให้ซิตี้ได้แชมป์จะดีกว่า เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของทางแกรี่ เนวิลล์อดีตกัปตันทีมระดับตำนานของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อเขาได้ออกมากล่าวชื่นชมทางฮันนิบาลเมดบรีดาวรุ่งของทีมที่ถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมกับลิเวอร์พูลและก็มีการถือหางว่าทำได้ดีแล้วกับการไล่เตะนักเตะของคู่แข่ง อย่างไรก็ตามทางเนวิลก็ได้ออกมาขอโทษคำกล่าวข้างต้นของตัวเองในภายหลังและยอมรับว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่เป็นมืออาชีพกับการทำฟาวล์ใส่นักเตะของลิเวอร์พูลแบบนั้น ล่าสุดเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้ออกมาตอบรับคำขอโทษดังกล่าวของทางเนวิลด้วยการบอกว่า แกรี่ เนวิลจำเป็นจะต้องขอโทษเขาทำถูกแล้วนะคล็อปป์กล่าว ผมเข้าใจว่าเขามาจากไหนคุณย่อมจะอยากเห็นความดุดันแต่มันก็มีความแตกต่างระหว่างความดุดันกับการไล่เตะคน นั่นมันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลยนะ ความดุดันในโลกของฟุตบอลนั้นหมายถึงการที่คุณพร้อมจะเอาตัวเองลงไปเจ็บไม่ใช่การไปทำร้ายนักเตะคนอื่น ผมไม่ได้โทษเด็กเลยนะเขาเพิ่งจะลงสนามมาตอนท้ายเกมและเกมก็เร็วมากเขาต้องการสร้างความประทับใจ เขาเข้าบอลช้าซึ่งก็เป็นเรื่องปกติความดุดันในโลกของฟุตบอลนั้นถือเป็นเรื่องที่โอเคแต่คุณต้องไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเองด้วยการไปทำร้ายคู่แข่งนั่นคือสิ่งที่ผมไม่เคยจะเข้าใจมันได้เลยจริงๆตลอดการลงเล่นฟุตบอลของผมมา สามร้อยยี่สิบห้า เกมผมไม่เคยคิดที่จะทำร้ายคู่แข่งเลยแม้เพียงสักครั้งเดียวนั่นแหละคือจุดแข็งของผมและผมก็โอเคเป็นอย่างยิ่งกับเรื่องนั้นผมให้ความเคารพกับคู่แข่งเสมอมา สิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลมันเป็นเกมที่เร็วมากแต่แม้อย่างนั้นคุณก็ไม่สามารถจะเล่นแบบไม่สนไม่แคร์นักเตะคนอื่นได้หรอกนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ